ผมก็ลากกลับมาถึงประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะครับวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญฉีกหน้า
อืม อืม
ทูตสิบแปดประเทศอาจารย์
อืม เอ่อพอดีว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็
ครับ
ไปเดินสายนะไปกินข้าวกับทูต สิบแปด ประเทศนะครับ แล้วก็มีวุฒิสภานะวุฒิสมาชิกของสหรัฐนะฮะเขียนจดหมายเปิดผนึกว่าเนี่ยเป็นการอะไรฮะทำลายประชาธิปไตยในประเทศไทยถ้ายุบพรรคก้าวไกลนะครับ
ครับ
ผมก็อืมนะฮะเราก็กลับมาดูนะฮะอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตนะฮะฉบับนี้นะฮะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ซึ่งทุกประเทศต้อง
ทุกประเทศทั่วโลกลงนามให้สัตยาใช่ใช่
ต้องเคารพต้องเคารพครับว่า
แล้วในข้อ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเขาก็เขียนว่านะฮะโดยไม่กระทบกระเทือนต่อเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของตนเป็นหน้าที่ของบุคคลทั้งมวลซึ่งอุปโภคเอกสิทธิ์และความคุ้มกันเช่นว่านี้ที่จะเคารพกฎหมายและข้อบังคับของรัฐ
ครับ
กฎหมายของไทยยุบพรรคได้ก็ก็
อ่า
ทุกทุกทูตนะจะขี้ทูตหรือทูตสิบแปดชาติก็จะต้องเคารพกฎหมายไทยนะครับ
ครับ ครับอ่า
ของของรัฐผู้รับบุคคลเหล่านี้มีหน้าที่ที่จะไม่แทรกสอดในกิจการภายในของรัฐนั้นด้วยนะครับ
ไอ้แทรกสอดเนี่ยคือถ้าภาษาชาวบ้านคืออะไรนะ
สารแหน่แล้วกันนะผมใช้คำเบาสุดแล้ว
ครับแต่ว่าถ้าภาษาชาวบ้านสุดๆเนี่ยคือเสือกครับอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้นะเป็นไปตามอนุสัญญานะกรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่ง
ครับ
ซึ่งทั่วโลกยึดถือกันเป็นมารยาททางการทูตนะเอ่อเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่เนี่ยออกมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องศาลของเรานะฮะบอกว่าเป็นการทำลายประชาธิปไตยนะพยายามแสดงท่าทีสนับสนุนเลือกข้างทางการเมืองบางพรรคเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในและเป็นมารยาททางการทูตอันซามยิ่ง
ครับ ครับ ไอ้ซามเนี่ยมันมีคำว่าเลวนำหน้าไหม
นะก็ก็แล้วแต่นะแต่ผมใช้คำนี้นะครับนะคือคือไม่ไม่ต้องมาสารแหนเรื่องชาติอื่นเมืองอื่นก็ได้ประเทศไทยนี่เป็นประเทศเอกราชนะครับราชอาณาจักรไทยเป็นประเทศเอกราชกรุณาอย่ามาสารแหนกับกิจการภายในของประเทศไทย
ครับ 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 ครับ
กรุณามีมารยาททางการทูตและเคารพกฎหมายระหว่างประเทศด้วยจากเป็นพระคุณยิ่ง
ที่นี้เนี่ยผมถามอาจารย์หน่อยสิอีอีประเทศพวกนี้เนี่ยมันมีกฎหมายยุบพรรคไหม
นี่กฎหมายยุบพรรคเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากเยอรมันเองเลยนั่นแหละแล้วก็เที่ยวนี้ทูตเยอรมันนั่นแหละเป็นคนเชิญคุณพิธาไปคุย
อ่า
นะแล้วไอ้ยุบพรรคเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการพิทักษ์กฎหมายและพิทักษ์รัฐธรรมนูญแล้วที่เยอรมันมีการพิทักษ์รัฐธรรมนูญมีการพิทักษ์กฎหมายเนี่ยก็เกิดจากพรรคนาซี นะของฮิตเลอร์ซึ่งได้รับคะแนนเสียงจากคนเยอรมันถล่มทลายแล้วก็ลุแก่อำนาจจนเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นำไปสู่สงครามโลกสร้างความเจ็บปวดให้กับคนเยอรมันมากมายคราวนี้ รัฐธรรมนูญเยอรมันเนี่ยก็เลยทำเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนะเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกที่ที่เยอรมัน
เออ
แล้วเรื่องยุบพรรคการเมืองเนี่ยก็เริ่มต้นที่เยอรมันนี่แหละ
ครับ
นะฮะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย มันจะเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดหายนะของมวลมนุษยชาติแบบเดียวกับที่ที่นาซีเคยทำ
ฮิตเลอร์
ฮิตเลอร์เคยทำ
ฮิตเลอร์ทำคือผมเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ เสริมนะอาจารย์อานนท์เราจะได้ยินว่าฮิตเลอร์จอมเผด็จการ
อือฮึ
แต่ไม่ใช่นะ ฮิตเลอร์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะ
อือฮึใช่
แต่ พอมาจากการเลือกตั้งเนี่ยตำแหน่งเนี่ยคือเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
อือฮึ
มีประธานาธิบดีคุมอีกทีเพราะหลังจากที่ เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ระบบ การปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ระบบกษัตริย์ก็ถูกยกเลิกไปมีประธานาธิบดีกับนายก
อือฮึ อือฮึ
ฮิตเลอร์เป็นนายกและก็สร้างพรรคการเมือง
อือฮึ
ที่ใช้อำนาจไปเที่ยวทุบตีชาวบ้านก็ได้
อือฮึอืม
สร้างกองกำลังของตัวเองก็ได้และวันดีคืนดีเนี่ยครับ
อือฮึ
ประธานาธิบดีมีอันเป็นไป
อือฮึ
ก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นท่านผู้นำเลย
อือฮึอือฮึ
โดยไม่ได้เคารพรัฐธรรมนูญเนี่ยครับคือที่มา
อ่าฮะ คือคือเที่ยวนี้นะครับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับ
ครับ
ท่านก็เล็งเห็นปัญหานี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เขียนคำวินิจฉัยเนี่ย ดักนะผมใช้คำว่าดักนะแต่ผมเห็น
ดักหรือด่าเอาสิ
มีสำนักข่าวบางสำนักใช้คำว่าตบหน้าทูต
อ่าก็
นะอ่าแล้วแล้วแต่นะ
ถูกถูกถูกเห็นด้วยเห็นด้วย
อ่าแล้วแต่จะใช้แต่ผมใช้คำว่าดักทางแล้วกันนะ
ครับ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็เขียนว่านะฮะคำวินิจฉัยกลางนะฮะบอกว่ากฎหมายเนี่ยต้องใช้กับพรรคการเมืองทุกพรรคไม่ว่าพรรคไหนนะทุกพรรคต้องอยู่กฎหมายฉบับเดียวกันนะครับแล้วก็กฎหมายจำเป็นต้องหยุดยั้งการทำลายหลักการพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้คือสิทธิในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือพิทักษ์กฎหมายตามที่เยอรมันใช้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
นะศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามที่กฎหมายบัญญัติอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แล้วทีนี้ก็พูดถึงนะนักวิชาการกับทูตนะแม้นักวิชาการนักการเมืองหรือนักการทูตของต่างประเทศไม่ว่าในระดับใดต่างก็มีรัฐธรรมนูญและกฎหมายภายในประเทศ
ครับ
ทีนี้ก็อ้าง ข้อ สี่สิบเอ็ด ของอนุสัญญากรุงเวียนนาแล้วว่าเป็นกิจการภายในนะแล้วก็ให้เคารพกฎหมายแล้วก็บอกว่ารวมทั้งข้อกำหนดของตนแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละประเทศการแสดงความเห็นใดๆย่อมต้องมีมารยาทสากลทางการทูตและการต่างประเทศที่พึงปฏิบัติต่อกัน
ครับ ครับ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็เคยอ่านอนุสัญญากรุงเวียนนา นะฮะข้อ สี่สิบเอ็ด ท่านก็เขียนนะแล้วก็อย่างเงี้ยคือท่านนะก็รู้เรื่องพิสิทธิในการพิทักษ์กฎหมายพิทักษ์รัฐธรรมนูญของเยอรมันด้วยท่านก็รู้เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศด้วยท่านก็รู้เรื่องมารยาททางการทูตด้วยนะท่านก็เขียน
ครับ
ดักไว้หมดนะครับแต่ว่าสำนักข่าวบอกว่าท่านเขียนตบหน้านะฮะ
ชาติใหญ่
แต่จริงๆผมผมใช้คำเบาผมว่าชั้นชั้นดัก
มันควรจะตบอะไรเยอรมันเนี่ยเนี่ยประเทศตัวเองมีปัญหาอีกอีกประเทศอาจารย์เกาหลี
คือ
เนี่ยมาเอากับเขาด้วยนะ
ก็ ก็เกาหลีเขาก็เคยเกาหลีใต้เขาก็เคยถูกมีพรรคการเมืองถูกยุบนะครับจริงๆอ่ะมัน
เกาหลีใต้เกาหลีใต้ อ่า ข้อหา
อือฮึ
ว่าไป ฝักใฝ่เกาหลีเหนือ
ฝักใฝ่อ่า อ่าฮะ
เป็นอันตรายต่อระบบการปกครอง
ถูกถูก
อ่าพอประเทศมึงขอโทษนะครับมันต้องใช้คำแบบนี้ ไป ทำให้ระบบการปกครองสั่นคลอนมันก็เหมือนเราจะไปแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วไปลดหรือไปด้อยค่าไปอะไรนะ
อือฮึ
เซาะ
ซอกกร่อนบ่อนทำลายอือฮึ
กรอนบ่อนทำลาย มันก็เท่ากับทำลายระบบการปกครองเออ
คือเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เขาปกครองกันโดยคนละระบอบไง
ครับ
เกาหลีเหนือเขาก็เป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะฮะเกาหลีใต้เป็นประชาธิปไตยคราวนี้พรรคการเมืองในเกาหลีใต้ไปฝักใฝ่เกาหลีเหนือก็เท่ากับว่าเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลาย
ครับ
การระบบการปกครองของเกาหลีใต้นะฮะ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ก็เลยวินิจฉัยแปดต่อหนึ่งยุบพรรคการเมืองนี้
เออ
นะครับก็ก็เป็นเรื่องปกติ
และเพิ่งผ่านมาสิบปีเองนะเมื่อปีพ.ศ.
ห้าเจ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่เองครับท่านผู้ชมครับ
ครับใช่ใช่ใช่
ฮะ
ทีนี้ก็ก็แบบไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรอ่ะคือ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราตั้งตามรัฐธรรมนูญสี่สิบนะครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยมีพรรคการเมืองถูกยุบไปแล้วร้อยกว่าพรรค
ครับ
นะ ก้าวไกลเป็นหนึ่งในร้อย
เมื่อทำผิดกฎหมาย
เมื่อทำผิดกฎหมายสำคัญอะไรอ่ะแล้ว สมัยเพื่อไทยไทยรักไทยพลังประชาชนโดนยุบก็ก็แล้วยังไงอ่ะ
ครับ
อ๋อแล้วพรรคอื่นเขายุบเขาก็ไม่เห็นร้องแรกแหกกระเชอกระจองอแงดราม่ากันขนาดนี้มีอะไรป่ะ